ถ้าบ้านเราติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วในวงจรเสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมถึง ถ้าเกิดไฟฟ้ารั่วไหล หรือมีคนถูกไฟดูด เครื่องจะตัดไฟให้ดับในทันที เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ควรหมั่นตรวจเช็คว่าเครื่องยังสามารถทำงานได้ปกติหรือไม่ ถึงบ้านเราจะถูกน้ำท่วมชั้นล่าง แต่เรายังสามารถอาศัยอยู่ชั้นบนได้นะคะ เพียงแต่บ้านเราต้องติดตั้งระบบไฟฟ้าที่ใช้เบรกเกอร์หลักแบบแยกส่วนชั้นล่างชั้นบน พร้อมติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่ว หากเกิดกรณีน้ำท่วมขึ้นมาจริงๆ เราก็จะทำการตัดไฟเฉพาะบริเวณชั้นล่าง เพื่อให้เราสามารถอาศัยอยู่ที่ชั้นบนได้ โดยยังมีไฟฟ้าใช้ได้ด้วย หากมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหายจากน้ำท่วม ห้ามนำมาใช้งานเด็ดขาดเลยนะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสพื้นผิวโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้า และจัดการคัดแยกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถูกน้ำท่วม ห้ามซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถูกน้ำท่วมด้วยตัวเองเด็ดขาด เพราะความไม่ชำนาญและความรู้เท่าไม่ถึงการ อาจทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค